แรงครับแรงทีเดียวทั้งในวิทยุแล้วก็ในผับเธคทั้งหลายนะครับหมิงเลือกที่จะนำเอาสองเพลงคือของ ทู เอ็น วัน นะครับคือเพลง Fire ใช่ไหมครับอีกหนึ่งเพลงคือลอยทะเลของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โจยบอยมา mix กันเป็นเมดเล่
ใช่ค่ะ
ทำได้ดีครับในการที่เลือกสองเพลงแล้วก็เอาเอาสอง mood เข้ามามาผสมผสานกันนะครับ แล้วก็จะบอกได้เลยนะครับ สรุปสั้นๆตรงนี้เลยว่า ตัดสินใจยากจริงๆทั้งสองคนนะครับ เพราะว่าเป็นแนวคิดส่วนตัวของเขาในการตีความทั้ง Made in Thailand Fire แล้วก็ลอยทะเล จะบอกแค่ว่าถ้าเผื่อว่าพี่นิกกี้เขาทำมันได้ใจแล้วนะครับ ผมว่าหมิงก็ทำได้สนุกได้อารมณ์เหมือนกันครับสำหรับทั้งสองคนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะฮะสำหรับคำแนะนำดีๆจากพี่หมึกนะครับ เอาละครับผ่านไปนะต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับโทนี่เอ็นกายแล้วก็เครื่องสำอาง บี เอส ซี นะครับที่แต่งแต้มนะครับความสวยให้กับเหล่าซูเปอร์สตาร์เอาละครับ เดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมารุ้นกับรายการซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาว
ซีซั่นสอง Fantasy World
Let's go no hands Let's go no hands come on.
ที่สำหรับแฟนรายการซูเปอร์สตาร์ที่สั่งจองคอนโดธนาพัฒน์วิภา คอนโดแต่งครบติด ห้า แยกลาดพร้าว หนึ่งร้อย ห้องแรก ภายใน สิบแปด พฤศจิกายนนี้ รับผลตอบแทนกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด แปด เก้า เก้า เก้า
เข้ามาในโลกของฉันเข้ามาใน fantasy world
ท่านผู้ชมที่อยากร่วมชมรายการซูเปอร์สตาร์แบบใกล้ชิดติดขอบเวที ติดต่อขอรับบัตรเข้าชม live show ทุกวันเสาร์ฟรี โทรด่วนที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ บัตรมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กโฮม อ่อนละมุนต่อผิวผ้า อ่อนโยนต่อผิวลูก
โคมไฟสุดหรูจากบริษัท Lighting House ทองหล่อจำกัด ศูนย์รวมเบนซ์คัดพิเศษเกรด A เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม
เปียนิสโม อิสระของดนตรีที่ลงตัว เร็วๆนี้
Yeah, baby.
ถ้าเราแค่เสียงเพราะร้องดีเราก็เป็นแค่นักร้อง แต่ถ้าเราเอาจิตวิญญาณออกมาร้องเพลงอะเมื่อนั้นแหละเราถึงจะเป็นศิลปิน
S เจ็ดไม่ได้ S เป็ด
ผมไม่ได้สนใจว่าผมจะชนะหรือได้รางวัล แต่ผมแค่อยากจะให้คนที่มาดู
ในใจให้
สนุกกับผมที่สุด
อย่าลืมเลือกเบอร์ เอส เจ็ด เพื่อนชายคลายเหงา
หาที่เงียบๆนะคะทำสมาธิ อย่าไปคุย อย่าไปอะไรกับใครที่จะทำให้เราเสียสมาธิ
When will my reflection show?
Who I am inside.
เห็นไหม พอไหม
พอมากสุดยอดคริสติน่าต้องบินมาดู
การ
บ้านครั้งนี้ใหญ่หลวงนะก็ต้องทำอะไรที่มันแตกต่างจากที่พี่ใหม่ทำอะไรเลยค่ะคือไม่ได้หมายความว่าของพี่ใหม่ไม่ดีนะคะแต่เราพยายามคิดอะไรที่มัน ใหม่กว่านั้นนะคะที่มันแปลกกว่านั้นที่มันเป็นเรามากที่สุด
ทุกคนมาดูฉันในวันนี้และทุกคนก็ต้องฟังด้วย แล้วก็หา Idol ใครเป็นเรียกว่า Idol ในดวงใจของเราอ่ะยึดเขาเป็นต้นแบบอ่ะมองเขาไว้แล้วเราจะไม่หลงทางค่ะ
เป็นศิลปินต่างชาติคนแรกที่รู้สึกชอบแล้วก็เออตอนเด็กจะยังเป็นเป็นเทปอยู่ใช่ไหมขึ้นรถก็คือจะกออยู่นั่นแหละเพลง Heal the World กอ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 แล้วก็ร้องตามแล้วก็รู้สึกเออถ้าถ้าถ้าได้ได้เป็นเขาหรือแค่แค่สักแบบ เสี้ยวเสี้ยวเสี้ยวกระจึงของเขาก็คงจะดี
กลับเข้าสู่รายการ SUPERSTAR ที่สุดแห่งดาว ซีซั่น สอง Fantasy World อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในโจทย์สัปดาห์นี้นะคะ Pop Idol ค่ะ และเมื่อทีม No Hands นะคะได้รับสมาชิกใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ได้เริ่มฝึกซ้อมกัน แล้วก็ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่เลยนะคะ ในการสร้างโชว์ที่จะทำให้คนดูประทับใจไปทั้งประเทศเลยล่ะค่ะ และตอนนี้นะคะทีม No Hands ส่ง Best Performance จากสัปดาห์ที่แล้วคือ เอส สี่ Matthew นะคะ มาในเพลงของ Michael Jackson ค่ะ ส่วนทีมบัวยอดบ่อยยั่นนะคะ ส่ง เอส สิบ Frame มาในเพลงนี้ค่ะ
Yeah! ใครรู้ตัวว่าเซ็กซี่ลุกขึ้นมาเต้นแล้ว อ่ะ Yeah อ่ะ Spy on me, baby, move satellite. Infrared to see me move through the night. I'm gonna fire, shoot me right. I'm gonna like the way you fight. Now you found the secret code I use to wash away my lonely blue. And I can't deny or lie, 'cause you're the only one can make me fly. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. You can come along when I don't need to come along. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Uh, come on. Uh.
Oh Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. You can give me when when I need to come along. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can turn me on. And baby, you can turn me on. And baby, you can turn me on. ยังยังยังลุกขึ้นต่อแล้ว ใครรู้จักเพลงนี้เต้นด้วย Sorry, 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 sorry 내가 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 먼저 내게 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 빠져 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 버려 baby. Shorty, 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 shorty 눈이 부셔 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 숨이 막혀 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 내가 미쳐 미쳐 baby. 바라보는 눈빛 소리 눈빛 소리 남은 맛이 남은 말이 오래 오래 no 걸어오는 너의 모습 너의 모습 너의 맛이 나는 피곤해 왔나 봐. 어디 가나 당당하게 웃지 남은 매력적 착한 여자 유색 이런 색깔 매력도 더러하게 거침없게 성만 보는 환경적 돌이킬 수 없을 만큼 내게 빠져버렸어. Sorry, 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 sorry 내가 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 먼저 내게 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 빠져 빠져 빠져버려 baby. Shorty, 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 shorty 눈이 부셔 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 숨이 막혀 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 내가 미쳐 미쳐 baby. 딴 따란 딴 따란 딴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  따란 딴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  따란 딴 따란 딴. เอา sorry พร้อมกันแล้ว Sorry, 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 sorry 내가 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 먼저 내게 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 빠져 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 버려 baby. Shorty, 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 shorty 눈이 부셔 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 숨이 막혀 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 내가 미쳐 미쳐 baby. 딴
ขอเชิญกับแมทธิวเอสซีด้วยครับ
Oh yeah. I'm gonna make a change for once in my life. It's gonna feel real.